ไปโค้งน่ะ เลยโค้งโค้งอ๋อ
อ๋อรัก แล้ว
มันทำถนนใหม่แล้วแม่งเหลือเลนเดียวด้วย
ทำถนน เออมันให้วิ่งผลเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เราซอกแซกไปขี่มันดีนะเพราะรถมันเยอะเดี๋ยวนี้มัน อันตรายรถมัน มันขี่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เราก็ขี่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
กลัวระแวง
ไม่รู้ว่าเราขี่เร็วหรือเขาเร็วก็ไม่รู้
สมัยก่อนนะบิดแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบนึกว่าไว
โย โย โยก้อนหินไปไหนอะได้สร้อยไหม
บิดบิดเจ็ดสิบแปดสิบนึกว่าไวพอไปดูเขาขับแล้วแม่งโคตรช้าเลย
นี่ไปรับยาพร้อมโตเลย ไปหาหมอพร้อมๆกันเลยนะ
เออ
ทุกสามเดือน
ขับกันโคตรช้าเลย
หมอสมชาย
หมอสมชาย
โอ้มี โตมีหมอประจำด้วยเหรอ
มีมี
หมอป่วยไหม
หมอกล้วยป่วย
ป่วย
หมอก็ป่วยด้วย
ป่วย
ดูทรง
หมอก็ป่วย
ถือว่าแบบถือว่าแบบดิ้ง ไม่แต่ผมว่าหมอแบบพอเจอไม่พอเจอแต่คนป่วยพอเจอคนปกติก็เริ่มจะเริ่มจะเริ่มสึกมองคนปกติว่าเฮ้ยมึงป่วยปะวะ
บาง บาง บางคนแม่งก็นอนที่โรงพยาบาลเลยนอนเงี้ยนอนหงายท้องอ่ะ พอหลับอ่ะเพลียยา เพลียยาแล้วยาแม่งน็อกอ่ะ เมื่อไหร่แม่งก็ตื่น เมื่อวานไอ้ที่ เด็กแว้นมันเอายามันจะเล่นกันนะ เออ
ไม่ถึงนี่เรื่องของเด็กแว้นเรา
เฮ้ย
ของมาเนี่ย กินแล้วมันเมา
เออ
มันเหมือนกับมันมึน